นิยายรักไพ่ทาโร่และนี่คือเรื่องราวระหว่างคุณและเขา กำลังจะมีสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่เข้ามาในชีวิตคุณ เขาอยู่ในภาวะที่ คิดมาก คิดในเรื่องราวของคุณ ว่าเขาจะมาขอโอกาส และ จะทำอย่างไรกับคุณ ที่จะให้คุณให้โอกาสกับเขา คุณอยู่ท่ามกลางความนิ่งเงียบ มาสักพักหนึ่งแล้ว คุณอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะตื่นรู้อะไรบางอย่าง คุณเฝ้าสังเกตการและพิจารณา สิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเขา คุณคิดว่า เขาปล่อยให้บุคคลอื่นหรือ สิ่งอื่นๆเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากเกินไป เขาอยากจะพูดคุยตกลงกับคุณในเรื่องนี้ แต่ว่า คุณคิดว่ามันน่าจะสายเกินไปแล้ว <coughs> คุณหันหลัง และพร้อมที่จะ move on ไปข้างหน้า คุณอยากที่จะ เดินไปหาสิ่งที่ดีกว่า เพราะอยู่ตรงนี้ มันทำให้คุณเศร้าเสียใจไม่รู้จบ เขาคิดถึงคุณมากที่คุณเดินจากเขาไป แต่เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรให้มันดีไปกว่านี้ ทำได้อย่างมาก ก็แค่เฝ้าคิดถึงคุณ เขาพยายาม เบี่ยงเบนความสนใจไปสู่สิ่งอื่นๆ แต่ในใจเขาก็ยังคิดถึงคุณตลอด เขาพยายามที่อยากจะทำดี ทำสิ่งต่างๆให้กับคุณ พยายามที่จะเข้ามา สม่ำเสมอกับคุณ และนั่น ทำให้คุณรู้สึกถึงความลังเล <coughs> เพราะคุณเห็นว่า เขาพยายามเข้ามาทำดีต่างๆนานา แล้วก็ทำตัวเสมอต้นเสมอปลายมากกว่าในสมัยก่อน เขาแอบสืบส่องดูเรื่องราวของคุณตลอด แต่เขาก็ยังไม่วายทำตัวเป็นคนเจ้าเสน่ห์ ที่มีคนเข้าหามากมาย คุณคิดว่า คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเอง เพราะคุณไม่อยากที่จะกลับไปเป็นแบบเดิม คุณอยากจะให้ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีขึ้น ถ้าเขาอยากจะกลับมา เขาจะต้อง ทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม ตัวเขาเอง มองว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขาและเหมาะสำหรับเขามากที่สุด ถึงแม้ว่าเขาจะเคย มองคนอื่น แต่ณตอนนี้ เขามีแต่คุณ และเขา มีความมั่นคงกับคุณมากขึ้น เขาอยากที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ ตอนนี้ เขากำลังนั่งพิจารณาตัวเองอยู่ <coughs> ว่าตัวเองคู่ควรและเหมาะสมกับคุณหรือไม่ เขายังไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณมากนักในบางครั้ง เพราะว่าเขากลัวคุณ จะปฏิเสธ หรือคุณจะพูดจาไม่ดีใส่เขา บางครั้ง เขาก็คิดว่า คุณค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดมากๆ คุณพูดจา ตัดเขา แล้วก็ พูดจาทำร้ายจิตใจเขาในบางคำ บางครั้งเขาก็หายไปจากคุณ เพราะเขามีความรู้สึกว่า คุณช่างโหดร้ายกับเขาเหลือเกิน ในใจเขา ยังรักคุณอยู่เสมอ เขาอยากที่จะนำความรักนี้มามอบให้กับคุณ และเริ่มต้นใหม่กับคุณตลอดเวลา ในขณะที่คุณเหมือน คนที่ตายแล้ว หรือคุณคิดว่าความรักนี้มันได้ตายไปจากคุณแล้ว คุณยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง หรืออะไรก็ตาม ที่มันจะต้องไม่เหมือนเดิมเท่านั้น ไม่ย้อนกลับไปสู่ความเจ็บปวดเหมือนเดิม คุณต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ คุณต้องการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ให้ ความรักนี้ ใครสักคนที่เขามีความรักให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น คุณถึงจะเลือก